สวัสดีค่ะ แอดวาน episode นี้นะคะ ก็จะมาต่อตอนที่ 2 ของหยุดนะ คุณหนูฮวานะคะ Stop Miss Hua โดยที่ตอนที่2นะคะ ก็ถึงตอนที่แบบไม่คาดคิดแล้วค่ะฮวาหมิงยั่วนางเอกเนี่ยดึงสายกล้องนะคะ ออกมาจากปาปาลัสซี่คนนั้นได้ทัน ส่วนตัวของปาปาลัสซี่ก็กระโจนตกลงไปในน้ำเลยค่ะ แล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าเขาก็ว่ายน้ำไม่เป็นชินตงไห่พระเอกค่ะ มองดูคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ ที่ต้องดิ้นรนอยู่ในน้ำเนี่ย เขาก็ทนไม่ได้นะคะ ที่จะเห็นว่าคนแปลกหน้าคนนี้จะตายไปต่อหน้าต่อตาค่ะ พระเอกนะคะ ถอดเสื้อค่ะ ถอดเสื้อแล้วก็กระโดดลงไป ในสระน้ำอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพื่อช่วยปาปาลัสซี่คนนั้นนะคะ ได้เห็นกามอกของพระเอกนะคะ ส่วนทางด้านนางเอกค่ะฮวาหมิงยั่วเนี่ยก็เปิดดูภาพในกล้อง เธอก็ไม่ได้สนใจเลยนะคะ เรื่องที่เธอจะโดนแอบถ่าย แต่เธอกลับสนใจว่าไอ้ปาปาลัสซี่คนนี้ถ่ายรูปของเธอสวยไหมค่ะ ดูดีไหมนะคะ มุมซ้ายมุมขวา แล้วเธอก็บ่นค่ะว่าโอ๊ยทำไมถ่ายรูปฉันออกมาได้น่าเกลียดแบบนี้ <laughs> นางเอกนะคะ ตลก จากนั้นเธอก็มองไปที่พระเอกค่ะ ที่ตอนนี้นะคะ ก็ขึ้นมาจากน้ำละและลำตัวที่เปลือยเปล่าของเขาก็เปียกแล้วก็เซ็กซี่นะคะ นางก็มองพระเอกแล้วก็ปาปาลัสซี่ จากนั้นก็พูดขึ้นเป็นเชิงสงสัยว่า เอ๊ะ ทั้งชินตงไห่แล้วก็ปาปาลัสซี่เนี่ยเป็นพวกเดียวกันแน่นอนเลย ก็คือมาเห็นบ่อยๆนะคะ นางเอกก็ใส่ความพระเอกเป็นชุดเลยว่านี่จนชินตงไห่พระเอกเนี่ยก็เหนื่อยที่จะอธิบายค่ะ เพราะว่าตามปกติแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องมาจัดการกับแบบ <laughs> เธอมีฉายานะคะ เธอคือถุงฟางเนี่ย ถุงฟางอย่างเธอเลยนะคะ คือถุงที่ไม่มีสาระนะคะ ใส่ฟางไว้นะคะ แต่สำหรับกรณีอุบัติเหตุเนี่ยก็ทำให้ชินตงไห่เนี่ยออกมาบอกฮวาหมิงยั่วเพื่อมาเตือนว่านี่มีคนอยู่เบื้องหลังนะ คนที่ต้องการถ่ายรูปของเธอจะต้องเป็นคนอื่นที่อยู่เบื้องหลัง แต่ฮวาหมิงยั่วก็ไม่เห็นด้วยนะคะ ทันใดนั้นเองค่ะ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังพูดโทรศัพท์เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล ก็ทำให้นางเอกนะคะฮวาหมิงยั่วที่ได้ยินน่ะสะเทือนใจ เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มีเงินที่จะรักษาตัวนะคะ ก็อยากจะช่วยผู้หญิงคนนี้หาเงินมาเป็นค่ารักษาค่ะ ดังนั้นนางเอกก็จึงแต่งตัวเป็นกระต่ายน้อยนะคะ ไปยืนระดมทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ลำบาก ทำตัวเป็นนักสังคมสงเคราะห์ค่ะ คนที่ผ่านไปผ่านมาต่างก็ชื่นชมการกระทำของฮวาหมิงยั่วนะคะ แล้วก็คิดว่าฮวาหมิงยั่วทายาทของฮวากรุ๊ปเนี่ยดีกว่าฮวาหมิงเฉินผู้เป็นพี่ชายอีกนะ เหมาะที่จะดูแลฮวากรุ๊ปค่ะ ก็เป็นคำสรรเสริญนะคะ ในเวลาต่อมาค่ะฮวาหมิงเฉินเนี่ยผู้ที่เป็นพี่ชายต่างแม่นะคะก็เดินผ่านมาทางที่จัดงานรับบริจาคของนางเอกพอดีเลยฮวาหมิงยั่วค่ะนางเอกก็จึงรีบเดินเข้าไปดึงพี่ชายต่างมารดาของตนเองมาแนะนำกับทุกๆคนนะคะประชาชนที่มามุงว่านี่คือพี่ชายฮวาหมิงเฉินของเธอเองที่ยินดีจะร่วมบริจาคด้วยนะฮวาหมิงเฉินค่ะก็ไม่มีทางเลือกนะคะเพราะว่าอยู่ต่อหน้ากลุ่มชนแล้วเขาจึงต้องประกาศว่าเนี่ยเขาอยู่นี่แล้วฮวาหมิงเฉินและกองทุนนี้เป็นกองทุนการกุศลช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือโดยได้มีการบริจาคเงิน5ล้านหยวนเข้ามาในนามของฮวาหมิงเฉินด้วยค่ะ ประชาชนที่มุงอยู่นะคะต่างก็ชื่นชมในความมีน้ำใจของทั้งสองคนและพวกเขาต่างก็ร่วมกันระดมทุนนะคะมาช่วยกันบริจาคอีกด้วยฮวาหมิงยั่วค่ะนางเอกที่รู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่ทำนะคะแต่ก็มีความสุขได้แป๊บเดียวค่ะตอนนี้ก็มีข่าวลือแพร่ไปอย่างรวดเร็วบนอินเทอร์เน็ตนะคะเป็นวิดีโอของนางเอกฮวาหมิงยั่วที่เมาค่ะในคืนวันเกิดวันนั้นนะคะที่เดินอยู่กับผู้ชายแปลกหน้าอีก3คนก็คือเป็นกลุ่มของพระเอกแล้วก็เพื่อนๆนั่นแหละคือ ซวยไปนะคะก็ทำให้มีข่าวลือในด้านที่เสียหายว่าฮวาหมิงยั่วเนี่ยพาผู้ชาย3คนไปเปิดห้องโรงแรมหญิง1ชาย3ก็ชาวเน็ตต่างก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็กล่าวหาว่านางเอกนะคะเป็นพวกหน้าซื่อใจคดแล้วก็เริ่มสงสัยว่าไอ้กองทุนการกุศลเนี่ยไม่น่าจะโปร่งใสเพราะว่า คนมาทำบริจาคตรงนี้นะคะเป็นผู้หญิงที่แบบ ชาย1นะคะหญิง1ชาย3เข้าโรงแรมอะค่ะภาพพจน์ไม่ดีนะคะส่วนฮวาหมิงเยื่อนั้นน่ะเธอจำอะไรไม่ได้มากค่ะคืนนั้นเพราะเธอก็เมาไงคะเธอก็จำอะไรไม่ได้ฮวาหมิงเฉินนะคะพี่ชายเขาเองก็ไม่เชื่อว่าฮวาหมิงเยื่อเนี่ยจะทำเรื่องไม่ดีแบบนั้นได้แต่อย่างไรก็ตามค่ะฮวาหมิงเฉินนะคะพี่ชายต่างมารดาก็โกรธฮวาหมิงเยื่อมากๆเลยแล้วก็ขอให้แม่บ้านเนี่ยปิดประตูเลยล็อกบ้านเลยนะคะอย่าให้ฮวาหมิงเยื่อกลับเข้ามาในบ้านได้ค่ะว่าง่ายๆก็คือไล่ออกจากบ้านไปเลยนั่นเองนะคะ ในตอนกลางคืนค่ะฮวาหมิงเฉินก็มาหาเย่เฉียเอ๋อนะคะซึ่งเป็นแฟนสาวของเขาเย่เฉียเอ๋อก็พูดขึ้นว่าฮวาหมิงเฉินดูจะโหดร้ายไปหน่อยนะที่ขับไล่ฮวาหมิงยั่วออกจากบ้านไปฮวาหมิงเฉินนะคะก็ทำสีหน้าที่เย็นชาเลยค่ะเขาเกลียดชังฮวาหมิงยั่วอยู่ในใจนะคะเพราะว่าแม่ของฮวาหมิงยั่วเนี่ยขับไล่สายส่งแม่ของเขาไปเอาล่ะค่ะเรามารู้ปมหนึ่งปมแล้วนะคะ อ้าว ทีนี้นะคะฮวาหมิงเฉินลูกคนละแม่กับนางเอกมีความแค้นลึกๆอยู่กับแม่นางเอกค่ะก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆกันก่อนนะคะเพื่อนๆจากนั้นค่ะภาพตัดมาทางด้านฮวาหมิงยั่วที่ถูกไล่ออกจากบ้านก็ลากกระเป๋าเดินทางลากมาเรื่อยๆค่ะเดินไปตามถนนเพียงลำพังนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนดี เมื่อเธอค่ะเดินผ่านบริเวณใต้สะพาน เธอก็ถูกคนจรจัดนะคะ ไล่ตามด้วย เธอก็กลัวมากเลยค่ะ จนต้องหันหลังนะคะ วิ่งหนีไป ก็จนไปอยู่ที่กลางถนน แล้วก็กำลังจะถูกรถขับพุ่งมาชนค่ะ แต่โชคดีนะคะ ที่พระเอกชินตงไห่ก็ปรากฏตัวขึ้นทันเวลา เพื่อช่วยชีวิตของเธอไว้ จากนั้นค่ะก็นำเธอกลับไปยังที่พักด้วยนะคะ คือที่พักของเขาที่พักอยู่กับเพื่อนๆนั่นแหละเมื่อมาถึงที่พักเนี่ยฮวาหมิงยั่วนางเอกก็รู้สึกกังวลค่ะตามสัญชาตญาณของผู้หญิงนะ ก็คือไม่กล้าเข้าไป ในบ้านหลังนี้ เพราะว่ากลัวถูกรังแกนั่นเอง ชินตงไห่ค่ะพอเห็นเขาก็หนักใจนิดนึง แต่ก็เรียกให้เพื่อนๆในบ้านออกมากันทุกคนแล้วก็มาแนะนำให้รู้จักนะคะ ดังนั้นนางเอกก็จึงรู้ว่าอ๋ออยู่กันหลายคนแล้วแต่ละคนก็ดูแบบเป็นมิตรดีฮวาหมิงยั่วค่ะก็ไม่ได้อยากจะอยู่ที่นี่หรอกนะคะ แต่ว่าทางพระเอกก็บอกว่าไม่อยู่ที่นี่แล้วจะไปอยู่ที่ไหน ก็คือเหมือนปู่ฝากเขาไว้ก่อนที่ปู่จะไปโคม่านะคะ พระเอกก็เลยมีความกังวลค่ะเกี่ยวกับนางเอก นางเอกค่ะ นางก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอจะไปที่ไหนได้นะคะ <laughs> แบบรถรับส่งแถวนี้ก็คงไม่มีแล้ว ดังนั้นฮวาหมิงยั่วค่ะ นางเอกก็คิดไปคิดมาแล้วก็ตกลงที่จะอยู่ที่นี่อย่างเชื่อฟังชินตงไห่นะคะฮวาหมิงยั่วนางเอกค่ะเข้ามาด้านในเนี่ยด้านในบ้านนะคะ ก็ดูไปรอบๆสถานที่ที่ชินตงไห่แล้วก็เพื่อนๆอยู่เนี่ย ดูเหมือนจะได้รับการปรับปรุงใหม่นะคะ คือลักษณะมันเป็นเหมือนโกดังขนาดใหญ่ แล้วก็มีการมาดัดแปลงข้างในเป็นบ้านจัดเฟอร์นิเจอร์โน่นนี่นั่น ห้องอาบน้ำแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยถูกคุมด้วยผ้าม่านที่เรียบง่ายมากๆเลยค่ะ ก็แบ่งเป็นแบบ4ช่องเลยนะคะ เพราะว่าพระเอกเขาอยู่กับเพื่อนอีก3คน เขาก็เลยทำห้องน้ำที่กั้นด้วยม่านเนี่ย4ห้องเลยค่ะทำให้ฮวาหมิงยั่วนางเอกของพวกเราอึดอัดนะคะ คือเข้ามาแล้วมันก็ดูไม่สะดวกสบายเลย เพราะเธอแบบรวยค่ะ เธอรวยนะคะ พอมาต้องอยู่แบบนี้เธอก็เลยรู้สึกอึดอัด เมื่อไปถึงห้องนอนค่ะ ก็พบว่าเธอต้องนอนห้องเดียวกับสุนัขที่พระเอกเลี้ยงไว้อีกนะคะ ซึ่งเดิมก็ฮวาหมิงยั่วก็คิดว่า เอ๊ะ ชินตงไห่เนี่ยไม่สามารถจะแบบ อะไรเนี่ยเป็นอะไรนะคะ ลุกขึ้นจากเตียงไม่ได้ คือพระเอกเริ่มง่วงค่ะ ชินตงไห่แตะที่แก้มของฮวาหมิงยั่วนะคะ แล้วก็ในขณะที่ดึงกันไปดึงกันมา ทั้งสองคนก็สบตากันแบบงงๆเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ชินตงไห่ก็หลับไปเลยค่ะ ข้างๆฮวาหมิงยั่วบนเตียงนั่นแหละนะคะ ฮวาหมิงยั่วก็กรี๊ดดังลั่นบ้านเลย เพราะว่าชินตงไห่หลับทับร่างส่วนหนึ่งของเธออยู่ทำให้เพื่อนๆของพระเอกค่ะ ต่างก็วิ่งกันเข้ามาดูนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปที่แบบใกล้ชิดกันมากของทั้งคู่เอาไว้ค่ะ เพื่อนๆของพระเอกนะคะ มีชื่อกันว่าเกาเหริน ชีเฟย แล้วก็เฉินกวงนะคะ คือเพื่อนๆเนี่ยที่ฟังอยู่ไม่ต้องงงนะคะการที่พระเอกอยู่ๆก็หลับไปเลยเนี่ยมันก็แบบหลับไปเลยจริงๆค่ะไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยคือเป็นอาการผิดปกติอย่างหนึ่งที่กดดันพระเอกมาจากเหตุการณ์ในอดีตนะคะก็ละครยังไม่เฉลยเรื่องราวตรงนั้นพวกเราก็ต้องรอไปก่อนค่ะซึ่งการหลับของพระเอกชินตงไห่ในคืนนี้ก็เป็นคืนที่เขาหลับสบายที่สุดนะคะเป็นคืนที่ไม่ฝันร้ายแล้วก็คือเหมือนกับว่าเป็นมีสัญญาณบอกนะคะว่ามีนางเอกมาก็เลยแบบไม่มีฝันร้ายแล้วค่ะนอนหลับแบบรู้สึกปลอดภัยมากเลย วันรุ่งขึ้นนะคะฮวาหมิงเย่อก็ตื่นขึ้นมาค่ะก็พบว่าข้างๆเธอก็มีแบบสุนัขนอนอยู่นะคะนอนอยู่ห้องเดียวกันก็มีกลิ่นด้วยจากนั้นก็ได้ยินเสียงฝึกทหารของพวกชินตงไห่กับเพื่อนๆอยู่ข้างนอกค่ะซึ่งทั้งหมดก็กำลังฝึกแบบกายบริหารแบบทหารนะคะด้วยมือเปล่ากันอยู่ทุกคนก็หันมาที่ฮวาหมิงยั่วค่ะแล้วก็ทำหน้าแบบอุ๊ยได้กลิ่นสุนัขมาจากตัวของฮวาหมิงยั่วนะคะฮวาหมิงยั่วนางเอกก็แบบอุ๊ยรังเกียจตัวเองด้วยค่ะก็รีบวิ่งไปอาบน้ำนะคะด้วยความรังเกียจกลิ่นสุนัขที่ติดตัวเธอมาเช่นกันนี่ก่อนที่ฮวาหมิงยั่วเนี่ยจะออกจากห้องน้ำชินตงไห่ก็เข้าไปค่ะงงเหมือนกันประตูไม่ได้ล็อกนะคะหรือว่าไม่มีประตูแอดก็ลืมแล้วค่ะชินตงไห่เข้าไปค่ะแล้วก็เข้าไปในห้องอาบน้ำที่มีผ้าม่านพลาสติกกั้นห้องเดียวกันกับฮวาหมิงยั่วเลยห้องเดียวกันกับนางเอกเลยทั้งคู่ยังไม่ทันจะแยกออกจากกันนะคะพวกเกาเหลินค่ะพวกเพื่อนของพระเอกแล้วก็ พวกเพื่อนๆเดินเข้ามานะคะนี่ชินตงไห่ก็เกรงว่าเขากับฮวาหมิงยั่วเนี่ยจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันขึ้นค่ะ <laughs> เพื่อนๆก็เข้ามาแล้วก็บอกเอ้ยอยู่ห้องไหนอยู่ห้องไหน แล้วเอ๊ะหมิงยั่วออกไปแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนก็รีบแซวกันค่ะพระเอกค่ะก็เลยรีบอุ้มนะคะอุ้มฮวาหมิงยั่วขึ้นนะคะเพื่อจะให้เหลือขาที่ลอดออกมาจากผ้าม่านพลาสติกด้านล่างอ่ะเพียงแค่2ขาเท่านั้นนะคะนี่พวกเพื่อนๆก็ดูจริงค่ะพวกเพื่อนๆของพระเอกนะคะก้มลงไปมองก็เห็นว่าอ๋อมีขาแค่คู่เดียวจริงๆมีเป็นขาของพระเอกนะคะก็เลยไม่พบสิ่งปกติใดๆนะคะโอ้ตายฉากนี้ตลกมากเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะฮวาหมิงยั่วเนี่ยก็หาโอกาสกลับมายังห้องของเธอได้อย่างราบรื่นเธอก็ไม่ต้องการจะอยู่ท่ามกลางหมู่ผู้ชายล้วนๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ภาวนาขอให้พี่ชายของเธอเนี่ยฮวาหมิงเฉินรีบหายโกรธเธอเร็วๆแล้วก็ยอมให้เธอกลับเข้าบ้านเร็วๆจากนั้นค่ะเธอก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูนะคะแล้วก็พบว่าเฉินจิงหรานค่ะคู่มั่นของเธอเนี่ยปรากฏอยู่ในแชทกลุ่มนะคะซึ่งฮวาหมิงยั่วเองก็ต้องการจะประกาศสถานะเฉพาะของเธอค่ะอุ้ยคู่มั่นคือจะเข้าไปทักแต่ก็พบว่าเธอถูกเตะออกนะคะถูกไล่ออกจากกลุ่มแชททันทีเลย <laughs> ก็คือมีคนแบบลบชื่อเธอออกค่ะสิ่งนี้ก็แต่ว่าการที่เธอถูกแบบลบชื่อออกจากกลุ่มแชทนะคะก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อฮวาหมิงยั่วเพราะเธอเป็นคนมองโลกในแง่ดีค่ะฮวาหมิงยั่วก็พูดกับตัวเองอย่างมั่นใจว่ายังไงอ่ะฉันก็เป็นนางเอกอยู่เป็นคนที่เด่นที่สุดอยู่นั่นแหละ <laughs> นางเอกนะคะ จบตอนที่2แล้วนะคะ ก็น้องจูดี้ฉีก็เป็นนางเอกที่แต่งตัวเหมือนตุ๊กตาเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือต้องมีโบอันใหญ่บึ้มอันหนึ่งค่ะติดอยู่บนผม ก็เอาจริงอย่างที่แอดวานเคยบอกนะคะ ว่าไม่ค่อยชินค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องรอชมว่าจะติดโบใหญ่ไปตลอดเรื่องเลยไหมนะคะ ก็เป็นซีรีส์แนวใสๆดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เรื่องนี้รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวไว้รอพบกันใน episode ต่อไปค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ